สวัสดีค่ะ ท่านเศรษฐี ท่านมหาเศรษฐี วันนี้ฤกษ์งามยามดี ไม่ทราบว่าท่านขนขบวนอะไรกันมาใหญ่โตเลยคะ
พ่อเจ้าบ่าวนะครับ จะมาขอลูกสาวถ้าเห็นกันรักกันมานานแล้ว จะคิดอย่างไรดีครับ
จะทดสอบว่าเจ้าบ่าวเนี่ยรู้จักเจ้าสาวมากน้อยแค่ไหน
ชมพูหรือฟ้า
ถูกต้องค่ะ
โอเค
ดวงรอบนี้ก็คือว่าเจ้าบ่าวต้องเป่ายิงฉุบให้ชนะ
สาม
สามได้แค่สามเป้าแต่ทีนี้
ได้สาม ฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆ อาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป
ถ้าพูดบ่อยๆครั้ง กลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนถึงไม่ค่อยได้พูดไป แต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด อยากให้
ก็สัญญาว่าจะทำให้พิน รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกนะครับ ทีจะทำทุกๆทางทุกวิถีทางให้พินรู้สึก ว่าการที่เราอยู่ด้วยกันวันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่พิเศษมากๆแล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทำให้เสียใจ
เอ่อ ตั้งแต่จำความได้อะค่ะ พินคือเพื่อนที่ ดีที่แบบดีที่สุดในชีวิต เราได้เห็น moment ที่เพื่อนอยู่กับทีเนาะ เราคิดว่าเรารู้จักเพื่อนเราดีแล้ว แต่มันก็มีบางมุมที่ผู้ชายคนนี้ค่ะ สามารถเปิดมุมนั้นของเพื่อนเราออกมาให้เห็นได้ เราก็เลยคิดว่ามันเหมาะสมกันแล้วจริงๆอะค่ะ มันเป็น เขาหากันจนเจอเนาะ
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในบ้านเรา นะคะ นาที หินที่ว่าแข็งนะคะเจอนาทีอย่างก่อน และนับภาษาอะไรกับกุลสตรีของแม่นาทีจะพูดอยู่คำเดียวว่า
ได้ครับ
แล้วก็ขอบคุณทีที่อยู่คอยอยู่ข้างๆพินมาเสมอ ยังไงก็ฝากดูแลพินด้วย ยินดีด้วยมากจริงๆ แล้วก็มีความสุขที่ได้เห็นพินมีความสุขในวันนี้ค่ะ
เราคิดภาพไม่ออกจริงๆอะว่าพินจะแบบแต่งงานได้ยังไงเราเลยถามพินดูว่าทำไมถึงตอบตกลง พินบอกว่าเพราะว่าทีมไม่เคยทำให้เสียใจเลย ก็เลยไม่มีเหตุผลอะไรปฏิเสธ
โลกเนี้ยมันไวไปหมดทุกอย่างในการที่ จะรักกันเลิกกัน หรือว่าในวันที่แบบเราพร้อมจะจับมือกัน หนูก็อยากให้เขาเป็นคนแบบนี้เสมอ รักในข้อดีและข้อเสียของหนูไปแบบนี้ ให้นานที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ค่ะ ก็จะรักเขาในข้อดีข้อเสียของเขา แล้วก็เป็นคนที่อยู่ข้างๆเขาสนับสนุนเขาให้เขาเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ